ยินดีต้อนรับสู่ ซี เอ็ม เค Channel นะครับวันนี้มา
อ่าตอนนี้ขออนุญาต ทำ ประสานทางเครื่องเสียงก่อนพี่น้องครับใจเย็นๆ
งานธรรมสัญจรที่ วัด
อ่าแล้ว
บ้านเมืองเก่าวัดป่า
เป็นกุศลนะครับพี่น้องครับว่าจะเป็น
ชื่อวัดเนี่ยก็ อ่ามีคุณโยมจากบ้าน บบ้านกุสุมาลย์มาทำโรงทานเป็นน้ำเต้าหู้หนึ่งรถกระบะเต็มคันนะครับ อ่าขอให้คุณโยมร่ำรวยมีเงินมีทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
อ่าดีเจ
<coughs> มี <coughs> มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีบริวารมากมายกายกอง ได้
บ่ได้
เงินทองไหลมาเทมาเอาสา
แบบมีแคนเลยบอก
ธุอามาถวาย
ลำแบบ
อ่า
แก้วบ่มีพักนะแก้วบ่
อาสา ธุอ่าอ่าอ่าอันนี้ลูกสาว ลูกสาว
เอาผู้ใด
ลูกสาวบ่
อ่า
หลานหลานหลานอ่าหลาน
ฟัง
สามคนฝากช่อง ซี เอ็ม เค Channel ด้วย
ด้วย
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ รู้จักไหมช่อง ซี เอ็ม เค Channel
เออได้
ไม่รู้จัก
กรุณาปราณี
ต้องเปิดดูเดี๋ยวนี้เลยแล้ว
นางรำเรา
อ่าเปิดดูเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็จะได้เห็นตัวเองอยู่ใน
เราเตรียมตัวมาตั้งแต่
ป่าค่ะ
รางวัล
ทานยายจวน
โรงทานยายจวนอะไรนะ
ยายจวนมอนป่า
ยายจวนวัดป่า
มอนป่า
ฮะ อะไรนะ
จวนมอนป่า
ยายจวนมอนป่า
ครับเออเรา
เอาไม่เคยได้ยินดังดังมากเลยใช่ไหม
นะครับ
เป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นเอ่ออินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็น
อนุโมทนาบุญไปยัง
บอ
ติ๊กต็อกธรรมดา
อ๋อ TikTok บอ เอ่อโอโอเคโอเค
ครอบครัวของนางสาวเสงี่ยมวัด
โรงทานยายจวน
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ยายจวน
อนุโมทนาบุญไปยังนางดารุณี
มาทำโรงทานขนมจีน
สิ อีกสี่สิบ
ช่วย
อ่าห้าสิบ
ช่วยงานธรรมสัญจร เครื่องดื่มกาแฟ
อ้อน
ยายจวนมอนปาก โอ้
ใช่ลูกหลานยายจวน
เขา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 ไปดู
นางสาวนวรัตน์
ยูทูบจะเห็นยายจวนเลยใช่ไหม
อีก
ยายยายจวนตายแล้วค่ะ
โอ้แล้ว
โอ้
โอเคดี
แทน
เจ็ดร้อยบาท
มากลูกเออ
เอา
อ้าวร่ำรวยร่ำรวย มีเงินมีทองไหลมาเทมา อ่าสุขภาพแข็งแรง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ก็จะมี
<coughs>
ห้าร้อยบาทแล้วก็นางดา
วันนี้มีกาแฟมีโอวัลตินแล้วก็ขนมจีน
โอ้โอเค โอเค สาธุ สาธุ
สี่สิบร้อยบาทสาธุคำมันยืน
สาธุ เอาสาธุ
สาวยังครับผู้สวย
สาธุ โอ้โห เก่งมากลูก
บ่เอาบัวกับบ่เป็นเพื่อนเป็นซานฉะนั้นแล้วนะครับขั้นแม่นว่าผิดพลาดประการใด เว้าเพื่อเป็นบุญกุศลนะครับ โสดบ่โอ้ยสาธุสาธุนี่ล่ะครับพี่น้องครับอยู่เดียวเปลี่ยวกายไม่สบายเลียวไปเบิ่งก็อยากเบิดแล้วได้อยากเป็นเงาเงาจักหน่อยนึงเนาะครับพี่น้องครับ <laughs> ก่อนหน้านี้เนี่ยปื้ยวุ่นวันวุ่นวันอยู่ว้าวุ่นนะครับบริยุทธ์บริย่อนเออนะเอานะครับเป็นบุญเป็นกุศลเดี๋ยวรอ
อ่า ธรรมสัญจร
เบิ่งการแสดงของนางรำจาก กุสุมานของเฮานะครับซึ่งนางรำของเรามีแต่คนสวยๆนะครับเป็นบุญเป็นกุศลเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดินครับอนุโมทนาบุญไปยังนางกองคำใยปางแก้วนะครับอบตโคกม่วงหมู่สองร่วมปิดท่านสจกี่ข่าวแล้วบอก อ่ะเดี๋ยวท่านสจขอบคุณคุณนายท่านสจด้วยนะครับที่มานั่งที่เหตุแล้วทำแม่นมาอยากให้ฮอดให้ถึง ผู้ที่ล่วงลับเจ้ากรรมนายเวรเฮาเฮ็ดบุญเฮา ยิ้มหน่อยครับนางรำยิ้ม เราจะให้นางรำยืนตากแดดจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ
น้องเป็นสาวไทยโซ กุสุมา แดนดอกกระเจียวบานยอดอาหารไข่มดแดง เขียวงามผักหวานจักกะจัน อามิตรีทองโซรำลึกเทศกาลบ่าวชาวโซ กุสุมา รอกุณา กุได เดินตาเรืองใจผู้บ่าวไทยโซเล่นลายกลอง ฟังเมื่อแก้วร้องกลอนยาวไทยยาวสาวสุดใจ อันเด้อจ้าขอบคุณที่มายามกุสุมา
ขอบพระคุณนางรำนะครับในชุดออนซอนกุสุมาน ดินแดนดอกกระเจียวเขียวงามผักหวาน ยอดอาหารไข่มดแดง แมงแคงจักจัน ลือลั่นวัฒนธรรมไทยโซ่นะครับเป็นการ ออนซอนกุสุมานนะครับหนึ่งผลงานเพลงแรกจบลงไป นะครับด้วย เศษอีก หนึ่งพัน บาทกราบขอบพระคุณอยู่ดีมีแฮงครับ